ช่วงอร่อยยกนิ้วกับชาตรามือ อร่อยยกนิ้วกับชาตรามือนะครับ และผมนิกเล่งหงนะฮะวันนี้เนี่ยนิกพาทุกท่านเนี่ยมารู้จักกับเมนูใหม่กับสาขาใหม่ที่ใหม่ที่สุดนะตอนนี้ของชาตรามือของเขาเลยนะครับ วันนี้เนี่ยนิกพาทุกท่านครับมาอยู่กันที่สาขาเซ็นทรัลรามอินทรานั่นเอง เขาเปิดอยู่ที่ชั้น แอล จี นะฮะติดกับลานจอดรถเลย คือเดินเข้ามาปุ๊บเจอเลย สาขานี้เนี่ยเปิดบริการทุกวันนะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงศุกร์จะเปิดตั้งแต่ สิบโมงครึ่งถึง สามทุ่มเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะเปิดตอน สิบโมงปิดตอน สามทุ่มนั่นเอง แล้วก็เดือนนี้เนี่ยอย่างที่บอกไว้ใครๆก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นเดือนแห่งความรักนะ ชาตรามือเนี่ยเขาออกเครื่องดื่มใหม่เรียกว่า seasonal menu นั่นเอง หรือว่าเรียกสั้นๆ Love Rosie นั่นเองนะฮะ เป็นเมนูสำหรับคนที่มีความรักนะ กับชากุหลาบนมวิปชีสนั่นเองนี่ ปกติเนี่ยเราจะซื้อกุหลาบเนี่ยในวันวาเลนไทน์ไปฝากแฟนกันอยู่แล้ว ปีนี้เนี่ยลองซื้อนี่ครับชากุหลาบแทนดอกกุหลาบบ้างนะ เป็นการเติมความรักในรูปแบบของชาตรามือนั่นเองนะ ด้านบนเนี่ยจะ on top ด้วยวิปชีสนะฮะ มาเจอความหอมหวานแล้วก็ละมุนของชากุหลาบที่มีสีชมพูนวลๆแล้วเราก็บอกเลยว่ารสชาติดีมากๆเลยล่ะครับ อืม เฮ้ยท่านผู้ชมหอมมาก แล้วก็ วิปชีสเนี่ยมันกลมกล่อมกำลังดีเลย พอมาเจอกับตัวชากุหลาบแล้วเนี่ยมันลงตัวมากเลย วิปชีสของเขาเนี่ยก็จะไม่ได้รสจัดจนเกินไป ไม่ได้เข้มมากๆ มันจะเข้ากับตัวน้ำชากุหลาบได้ดีมากๆเลย รสชาติชากุหลาบจะเบาลง แล้วก็จะมีกลิ่นชีสเนี่ยเข้ามาตบให้หอมมากขึ้นนั่นเอง ต่อมาดีกว่าครับนี่เลยครับ ชากุหลาบมะนาวโซดา ในนี้เนี่ยก็จะมีกลิ่นหอมๆของชากุหลาบนะ มาเจอความซีดซาดที่เมนูนี้บอกได้เลยว่าเพิ่มความสดชื่นได้อย่างลงตัวสุดๆเลย นี่เลยฮะ อืม เฮ้ยอันนี้ดี อันนี้เนี่ยก็จะมีกลิ่นชากุหลาบปลายๆนะ แต่ว่าจะมีกลิ่นเปรี้ยว รสชาติเนี่ยจะหนักไปทางเปรี้ยวหวานมากกว่านะ แล้วก็จะมีซ่าๆนิดนึง แต่ส่วนชากุหลาบเนี่ยจะเป็นแค่ herb เป็นแค่ flavor ที่เราจะได้กลิ่นตรงปลายจมูกเท่านั้นเองนะ อันนี้ก็ถือว่าดี ใครชอบทานแบบซ่าๆสดชื่น ก็แนะนำเป็นชากุหลาบมะนาวโซดาแล้วกันนะครับผมฝากไว้เลยนะครับทุกท่านใครที่อยากทานนะ seasonal menu นะ Love Rosie นะฮะต้อนรับวาเลนไทน์นะ ต้องรีบพุ่งตัวมาเลยนะครับ ย้ำอีกทีนะสองเมนูนี้มีแค่สิ้นเดือนกุมภาเท่านั้นเองนะฮะ ใครที่อยากจะซื้อฝากแฟน ใครที่อยากซื้อฝากคนที่คุณรักก็จัดกันไปเลยนะครับ และ สอง เมนูนี้ที่วันนี้นิกมานำเสนอเนี่ยก็จะมีแค่สาขาบางสาขาของชาตรามือที่ร่วมรายการเท่านั้นนะจ๊ะ ใครที่สนใจก็ไปติดตามกันในเพจชาตรามือ หรือว่าหลังจากนี้นะฮะเขาก็ยังมีเมนูชากุหลาบที่ปังๆไม่แพ้ตัวอื่นอยู่เหมือนเดิมนะทุกท่าน สามารถซื้อได้เลยนะครับ หน้าร้าน หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาทั่วประเทศไทยของชาตรามือเลยนะครับ และถ้าใครอยู่แถวรามอินทรานะฮะ แวะมาครับ เซ็นทรัลรามอินทราชั้น แอล จี นั่นเองนะฮะ และยังมีสาขาใกล้เคียงที่นี่อีกด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็นบิ๊กซีสุขาภิบาล ห้า หรือแฟชั่นไอแลนด์สาขาเดอะพอมนาดก็มีเช่นเดียวกันครับ วันนี้ฝากไว้เลยนะ อย่างที่บอกไว้ว่าเรามากันที่สาขาใหม่ของชาตรามือนะ กับสาขาเซ็นทรัลรามอินทราชั้น แอล จี นั่นเอง สาขานี้เปิดบริการทุกวันนะฮะ จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยเปิดตอน สิบโมงครึ่งปิดตอน สามทุ่ม และเสาร์อาทิตย์เนี่ยเปิดตอน สิบโมงปิด สามทุ่มนั่นเอง วันนี้เนี่ยก็ต้องขอปิดท้ายด้วยนี่เลยครับ เป็นชากุหลาบ mix นะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ ขออนุญาตเลือกเป็นร้อนนะครับ นี่ ชากุหลาบตราชาตรามือนั่นเองนะ มีทั้งชากุหลาบ original แล้วก็มีทั้งชากุหลาบ mix นะครับ ชากุหลาบ original เนี่ยทำเมนูชากุหลาบนม หรือว่าเมนูที่ใส่นมเนี่ยบอกได้เลยว่าดีมากๆเลย ถ้าคุณอยากทานชากุหลาบ mix นะ ก็ง่ายๆเลยชงกับน้ำร้อนแค่ สามถึงห้า นาที ก็สามารถทานได้แล้วล่ะครับผม สามารถชงได้หลากหลาย ดื่มได้ทั้งร้อนทั้งเย็นนะ หาซื้อได้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ สาขาทั่วประเทศไทยได้เลย Shopee Lazada ครับ search ว่าชาตรามือนะครับผม สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอดชาตรามือครับ และอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีครับ ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรครับ มีแบบทั้ง original แล้วก็ขิงผง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีน้ำตาลนะครับ สามารถหาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศไทย แผนกชากาแฟ Shopee Lazada search ว่า Herbal House underscore official สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอด แอด Herbal House ครับ และสัปดาห์หน้ากลับมาติดตามกันต่อนะครับ ว่าผมนิกเล่งหงเนี่ยจะพาคุณผู้ชมไปอร่อยยกนิ้วที่ไหนก็ต่อกับชาตรามือครับ เจอกันสัปดาห์หน้าจ้า